ประกันภัยโรคร้ายแรง สารบัญ ความหมายประกันภัย หลักสุจริต กลุ่มโรคร้ายแรง กรณีไม่คุ้มครองโรคร้ายแรง ความหมายของประกันภัยโรคร้ายแรง โรคร้ายแรงคือโรคที่เป็นอันตรายถึงชีวิต หรือโรคที่รักษาให้หายได้ยากกว่าโรคทั่วไป ต้องใช้เทคโนโลยีหรือเทคนิคทางการแพทย์แบบเฉพาะทางในการรักษา ซึ่งตามมาด้วยค่ารักษาพยาบาลที่ค่อนข้างสูง ประกันโรคร้ายแรง คือประกันที่ถูกออกแบบมาเพื่อเสริมความคุ้มครองให้กับประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรงจะให้ความคุ้มครองเพิ่มเติมหากคุณได้รับการวินิจฉัยทางการแพทย์ว่าตรวจพบโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็งระยะลุกลามและไม่ลุกลาม ภาวะโคม่า โรคปอดระยะสุดท้าย และไตวายเรื้อรัง ซึ่งเป็นประกันที่เราสามารถเรียกร้องค่ารักษาจากโรคเหล่านี้ได้โดยเฉพาะ มาตรา 865 หลักสุจริตอย่างยิ่ง เป็นกฎหมายในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยประกันภัย บัญญัติว่า ถ้าในเวลาทำสัญญาประกันภัย ผู้เอาประกันภัยก็ดี หรือในกรณีประกันชีวิต บุคคลอันการใช้เงินย่อมอาศัยความทรงชีพหรือมรณะของเขานั้นก็ดี รู้อยู่แล้วละเว้นเสียไม่เปิดเผยข้อความจริง ซึ่งอาจจะได้จูงใจผู้รับประกันภัยให้เรียกเบี้ยประกันภัยสูงขึ้นอีก หรือให้บอกปัดไม่ยอมทำสัญญา หรือรู้อยู่แล้วแถลงข้อความนั้นเป็นความเท็จไซร้ ท่านว่าสัญญานั้นเป็นโมฆียะ เพราะผู้เอาประกันภัยมีหน้าที่ในการแถลงข้อความจริงเกี่ยวกับโรคที่ตนเป็น ก่อนหรือขณะเข้าทำสัญญาประกันภัย ซึ่งข้อความจริงนั้นอาจได้จูงใจผู้รับประกันภัย 1. ให้เรียกเบี้ยประกันภัยสูงขึ้น หรือ 2. บอกปัดไม่ยอมทำสัญญา ศาลฎีกาเคยวินิจฉัยโรคเหล่านี้เป็นโรคสำคัญ 1. โรคในลำคอ 2. ตับอักเสบ 3. ตับแข็ง 4. ความดันโลหิตสูง 5. มะเร็ง 6. โรคถุงลมโป่งพองเรื้อรัง 7. กระเพาะอาหารอักเสบ กลุ่มโรคร้ายแรง
โดยโรคร้ายแรงที่ประกันครอบคลุม มักแบ่งได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆ 5 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 กลุ่มโรคมะเร็ง ครอบคลุมทั้งมะเร็งในระยะที่ยังไม่ลุกลาม และระยะลุกลาม เช่น มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ ความแตกต่างระหว่างประกันโรคร้ายแรงและประกันมะเร็ง ประกันมะเร็งมักจะรวมอยู่ในความคุ้มครองของประกันโรคร้ายแรง แต่ข้อแตกต่างคือ ประกันมะเร็งเน้นความคุ้มครองจากโรคมะเร็งประเภทต่างๆ เพียงอย่างเดียว ในขณะที่ประกันโรคร้ายแรงจะให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงประเภทอื่น ๆ ที่ผู้ถือกรมธรรม์อาจได้รับการวินิจฉัยตรวจพบร่วมด้วย กลุ่มที่ 2 กลุ่มโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจ ครอบคลุมการผ่าตัดทั้งในระยะเริ่มต้นและระยะรุนแรง เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ หลอดเลือดหัวใจแตก โรคกล้ามเนื้อหัวใจ การผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ กลุ่มที่ 3 กลุ่มโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ เช่น โรคโปลิโอ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคอัมพาตครึ่งซีก โรคกล้ามเนื้อเสื่อม ภาวะข้ออักเสบรูมาตอยด์ชนิดรุนแรง รวมถึงการผ่าตัดกระดูกสันหลังคด กลุ่มที่ 4 กลุ่มโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง อีกหนึ่งกลุ่มโรคที่เป็นกันเยอะ โดยประกันโรคร้ายแรงจะคุ้มครองครอบคลุมโรคเกี่ยวกับสมองต่างๆ เช่น เนื้องอกในสมองชนิดไม่ใช่มะเร็ง โรคพาร์กินสัน โรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน และกลุ่มที่ 5 กลุ่มโรคเกี่ยวกับอวัยวะสำคัญ เช่น โรคหอบหืดรุนแรง โรคไตวายเรื้อรัง โรคถุงน้ำในไต โรคปอดระยะสุดท้าย การผ่าตัดตับ การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก
คำพิพากษาฎีกาต่อไปนี้เป็นกรณีที่ศาลเคยตัดสินไว้ว่าเป็นโรคร้ายแรง คำพิพากษาฎีกาที่ 355/2505 ผู้เอาประกันชีวิตเคยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งในเม็ดโลหิตขาว ไม่มีทางรักษาหาย และอาจตายใน 7 วันถึง 6 เดือน หรืออย่างช้า 5 ปี แต่ปกปิดความจริงว่าไม่เคยเจ็บป่วย ไม่เคยรักษาตัวในโรงพยาบาล ทำให้สัญญาประกันชีวิตตกเป็นโมฆียะ คำพิพากษาฎีกาที่ 2076/2514 ผู้เอาประกันชีวิตรู้ว่าตนป่วยเป็นโรคมะเร็ง เคยเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งต่อมไทมัสที่ทรวงอก และต่อมาที่มดลูกและรังไข่ ขณะยื่นคำขอเอาประกันชีวิตก็เป็นระยะที่กำลังได้รับการรักษาด้านการฉายรังสี แต่ปกปิดความจริง โดยแถลงเท็จว่าเป็นการผ่าตัดซี่โครงข้างซ้ายซึ่งงอ เพราะกระโดดน้ำเล่น และผ่าตัดไส้ติ่ง ซึ่งถ้าบริษัทประกันภัยทราบความจริง ก็จะไม่ยอมทำประกันสัญญาชีวิตด้วย คำพิพากษาฎีกาที่ 68/2516 ผู้เอาประกันภัยได้กรอกแบบคำขอเอาประกันชีวิต และกรอกว่าตนไม่เคยเป็นโรคกระเพาะอักเสบ โรคตับอักเสบ ภายหลังผู้เอาประกันภัยเกิดป่วยต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยโรคกระเพาะอาหารและโรคตับแข็ง ซึ่งเป็นผลให้ไม่ตรงกับข้อความที่แถลง ดังนี้ย่อมมีผลให้สัญญาไม่สมบูรณ์ตกเป็นโมฆียะ คำพิพากษาฎีกาที่ 16/2517 ผู้เอาประกันชีวิตรู้ว่าตนป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงและปัสสาวะเป็นเลือด ก่อนทำสัญญาประกันชีวิต แต่ก็ละเว้นไม่เปิดเผยข้อความจริง ทำให้สัญญาประกันชีวิตดังกล่าวตกเป็นโมฆียะ คำพิพากษาฎีกาที่ 795/2517 สามีของโจทก์เอาประกันชีวิตกับบริษัทจำเลยโดยปกปิดความจริงและแถลงความเท็จว่าไม่เคยให้แพทย์คนใดวินิจฉัยโรคมาก่อน ทั้งที่สามีของโจทก์เป็นโรคตับแข็งและโรคในลำคอ ทำให้บริษัทจำเลยไม่อาจบอกปัดไม่ยอมรับทำสัญญาประกันชีวิตได้ สัญญาประกันชีวิตจึงตกเป็นโมฆียะ กรณีต่อไปนี้เป็นกรณีที่ประกันจะไม่คุ้มครองโรคร้ายแรง 1. ความเจ็บป่วยโรคร้ายแรงที่อาจเกิดจากการฆ่าตัวตาย หรือการทำร้ายร่างกายตนเอง เพราะบริษัทประกันมองว่าเป็นผลมาจากการตัดสินใจกระทำให้เกิดโรค หรือการเจ็บป่วยนั้นๆขึ้นมาเอง 2. ความเจ็บป่วยที่เกิดจากการสูดดม กิน ฉีด หรือนำสารพิษเข้าสู่ร่างกาย ทั้งขณะที่ยังรู้สึกผิดชอบ หรือวิกลจริต ในกรณีนี้ยกตัวอย่างเช่น การไปทำศัลยกรรมต่างๆ แล้วเกิดแพ้ยาขั้นรุนแรง บริษัทประกันบางแห่งอาจไม่ให้การคุ้มครอง 3. ความเจ็บป่วยอันเกิดจากการก่ออาชญากรรมขณะถูกจับกุมหรือหลบหนีการจับกุม 4. ความเจ็บป่วยอันเกิดจากฤทธิ์ยาเสพติดหรือฤทธิ์สุราจนไม่สามารถครองสติได้ 5. โรคร้ายแรงหรือความผิดปกติที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ซึ่งผู้เอาประกันภัยทราบอยู่แล้วขณะทำสัญญา 6. โรคร้ายแรงหรือความผิดปกติซึ่งได้รับการยืนยันโดยแพทย์ว่าเกิดก่อนวันเริ่มมีผลคุ้มครองตามสัญญา หรือก่อนวันเริ่มต่อสัญญา